Music
I will always remember.
Turn the T V on, throw my hand in my pants.
Shake that. I'm not a doctor. Bitches calling my phone like I'm locked up now. Stop.
เออ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะ คือช่วงนี้พี่มีงานประจำต้องทำนะ ก็เลยห่างหาย พอดีรถพี่ครับ ที่ขับไปทำงานเนี่ย ใช้เวลาในการขับประมาณเกือบสองชั่วโมง ไปกลับก็เกือบสี่ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม วิทยุเปิดไม่ได้ พอเปิดวิทยุไม่ได้ฮะ ทีนี้ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาก็ ก็จะติดเครื่องเสียงใหม่ ปรากฏว่าแพง แพงเหลือเกิน ก็เลยหาทางออกด้วยวิธีนี้ครับ นี่ พี่ก็เลยไปหาใน Shopee นะฮะ จะแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อลำโพงบลูทูธใน Shopee ครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิดเอา อืม เจ๋งว่าพอเข้าไป search หา ก็พยายามเอาอันที่ถูกที่สุดเพื่อเป็นการทดลองดูว่าสินค้าราคาไม่แพง ซึ่งทุกวันนี้เทคโนโลยีมันแบบมันสูงเนาะ เทคโนโลยีสูงแล้วก็ทำให้สินค้าที่บางทีนะ ของไม่แพงแต่มันดี แต่อันนี้ไม่แน่ ไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่แพงที่ซื้อมาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะ อ่ะ มาดูก่อนว่าพี่ซื้ออะไรมาครับ นี่เป็นเขาขึ้นหัวเลยนะว่าเป็นของแท้เครื่องศูนย์ลำโพง soundbar ลำโพงบลูทูธ ลำโพงทีวี soundbar บลูทูธ D Power M สองร้อย M ห้าห้า ทู นะครับ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด ที ดับเบิลยู เอส ประกัน หนึ่ง ปี ที่สำคัญประกัน หนึ่ง ปี แล้วก็มี rate อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวนะครับ เรตติ้งอยู่ที่ สองพัน ยอดขายไป สี่พันสามร้อย อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวการันตีว่าสินค้าเขาดีจริงนะครับ แล้วพี่ก็เลือกเลยนะครับ เป็น D Power นะครับ ตัวนี้มันมี สอง ตัวนะฮะ ก็คือ เอ็ม สองร้อย นะครับ กับ เอ็ม ห้าห้า พี่ดู เอ็ม สองร้อย แล้วไอ้โลโก้ที่อยู่ข้างหน้านี่มันไม่ค่อยสวย <laughs> ก็เลยเอา เอ็ม ห้าห้า ทู นะครับ เอ็ม ห้าสอง สีดำนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมค่าส่งแล้วก็จะเป็น สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ แล้วพี่ก็ได้ของมาแล้วครับ นี่ฮะ มาแล้วฮะ ห่อมาแบบนี้เลยนะ อันนี้คือสั่งแบบเร็วมาก วันที่สั่งคือเที่ยงคืนวันศุกร์นะฮะ นี่คือเช้าวันอาทิตย์ได้ของแล้ว ส่งเร็วมาก เร็วจนแบบตกใจอะ แต่การห่อนะครับ คือไม่มีกล่องอื่นเลยนะ มานี่คือเห็นเลยว่าสินค้าเป็นอะไรยังไง มีแค่ตัวบับเบิ้ลนะครับ มาลองแกะแล้วก็ทดสอบดูเลยนะครับ คือมันก็มีเสียงข้างในเนาะ เออ ก็หลายชั้นอยู่นะ อ่ะ มาแล้วฮะ กล่องนะครับ สีขาวแล้วก็ส้ม มียับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีกล่องอื่นข้างนอกนะ อันนี้คือเป็นกล่องสินค้าเลยนะครับ ก็ค่อนข้าง เห็นไหม ค่อนข้าง ค่อนข้างเยินหน่อย เห็นปะ มีรอยหักนะครับ แต่ข้างในหวังว่าจะไม่หักนะ อ่ะ เปิดเลยนะครับ ชึบ ชึบ เปิดออกมา นี่ครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีนี่ มีกรอบอันเนี้ย มียางรองอยู่นะครับ แล้วก็มีถุงพลาสติกนะครับ สินค้าอยู่ในถุงนะฮะ นี่ครับ มันจะมีอันเนี้ย ถ้าปกติมันจะเป็นโฟมใช่ไหม อันนี้เป็น เป็นพลาสติกครับ เนี่ย ครอบหัวท้ายนะครับ เนี่ยครับ ก็กันการกระแทกได้นะครับ แล้วก็มีถุงพลาสติกห่ออีกอันหนึ่ง นะ แล้วก็ในกล่องนะ ก็จะมีตัวนี่ คือ user manual นะครับ เป็นวิธีใช้ก็มีแค่นี้นะ นี่ บอกสเปคนะ ได้ระยะไกลสุดที่ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ output power นะครับ ห้า วัตต์คูณ สอง ก็ลำโพง สอง ตัวนะครับ แล้วก็สาย ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็มี Line ยู เอส บี ให้นะครับ มี Bluetooth นะครับ ที เอฟ card แล้วก็ Line แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีสายให้นะครับ มีสาย ยู เอส บี นะครับ หนึ่ง เส้นนะครับ หนึ่ง เส้น แล้วก็มีเป็นแจ็คนะครับ อาร์ ซี เอ นะครับ หัวเหมือนกัน แล้วก็ในคู่มือก็เขียนบอกว่า ฟีเจอร์นะครับ มี hand free call นะครับ คือรับสายได้ แล้วก็ support เอ็ม พี สาม นะครับ audio แล้วก็ micro ยู เอส บี charging เป็นสายชาร์จนะครับ micro ยู เอส บี หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ทั้งกล่อง มาดูตัวสินค้ากันบ้าง สวยไหม ก็ ตัวโลโก้นะครับ เป็นรอยขีดแล้วอะ นี่ฮะ มีรอยถลอกนิดหน่อยฮะ ตรงเนี้ย เห็นปะ ตรงโลโก้ ถลอกแล้วก็ วัสดุ ถ้าเทียบกับราคา สามร้อย ก็ ก็โอเคนะ ก็ถือว่า ถือว่าไม่แย่นะครับ อืม ถือว่าไม่แย่ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่ แต่ที่แน่ๆ ต้องมาเปิดฟังเสียงนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกเป็นปุ่ม play pause นะครับ แล้วก็ปุ่มลบบวก แล้วก็ปุ่ม M นะฮะ ปุ่ม M คาดว่าน่าจะเป็นเมนูนะครับ อ่ะ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ switch on off นะฮะ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็เขาให้แจ็คตัวนี้มานะครับ ก็เสียบนี่ได้ แล้วก็ช่องข้างบนนะฮะ มี สอง อัน ก็มี ที เอฟ กับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันสุดท้ายเป็น ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ ข้างล่างตรงนี้เป็นการรับประกันนะครับ เขามีติ๊กไว้แล้วว่าแต่มองไม่ค่อยเห็นเล็กมาก การประกันน่าจะมาจากสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ มา ไม่แน่ใจว่าเปิด on แล้วมันจะติดเลยหรือเปล่านะครับ
Ready for connection.
Ready for connection เอาใหม่เอาใหม่ เปิดนะครับ
Ready for connection. Radio mode.
นะเสียงดังเลย ปุ่ม M นะฮะคือเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะฮะ อันนี้เป็นโหมดเป็นโหมด radio นะครับ อ๋อ ถ้าจะเปิดเสียงนี่ต้องเปิดแช่นะครับ
มีโอกาสขึ้นต่อได้ไป มูลค่าของบริษัทในเครือทั้ง
ถ้ามันมีจอนี่จะดีมากเลยนะ นี่ไม่มีจอ
สี่หมื่นล้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คือไม่รู้ว่าจะกดหยุดยังไงนะ มันก็ search radio ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ connect กับคอมได้แล้วนะครับ มา ลองมา เช็คเสียงกันหน่อย กดลบนะ กดลบ กดบวก มันแยกลำโพงซ้ายขวาด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะ คือถ้าเทียบกับราคาแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็รวมค่าส่งแล้วก็แค่ สามร้อยสิบสอง บาท ถือว่าคุณภาพใช้ได้ครับ ไม่แย่ ไม่แย่ Music
Calling my phone like I'm locked up now. Stop.
เออ มันใช้ได้อยู่นะ คืออันนี้ขนาดอยู่ในห้องนะ ห้องที่เป็นกว้างๆอย่างเงี้ย เสียงมันก็ยังโอเคนะ จุดประสงค์ของพี่คือพี่จะเอามันไปวางไว้ที่คอนโซลของรถนะฮะ เป็นลำโพงที่ฟังในรถ คิดว่าระบบปิดที่อยู่ในรถเนี่ยน่าจะรองรับแล้วก็ได้เสียงที่มีคุณภาพ ถือว่าโอเคนะ คุ้มค่า โอเค ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็แทนที่จะเสียเงินหมื่น ก็เสียเงินแค่ไม่กี่ร้อย ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องมานั่งเครียดในรถแบบ โอ้โห ทั้งรถติด ทั้งระยะทางไกลอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องนั่งเงียบอยู่คนเดียว ความจริงก็ไม่เงียบก็พูดอยู่คนเดียวแหละ ทีนี้มี มีลำโพงเอาไว้ฟังนะครับ ก็น่าจะช่วยคลายเหงา น่าจะช่วยผ่อนคลาย คลายเครียดได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ